สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube ที่ดินแบ่งขายธรณีสีหราชทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางทีมงานธรณีสีหราชจะพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมที่ดินแบ่งขายแปลงสวยนะครับ ติดทะเลที่บ้านเราะนะครับ เอ่อเดินทางจากปากทางเข้าถนนสายหลักนะครับท่าศาลา สุราษฎร์ อ่าช่วงทางเข้าบ้านเราะนะครับเข้ามา สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ จะมาเจอ อ่าสามแยกริมทะเลนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ตรงตาม สามแยกข้างหน้านี้นะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ อ่าเลยพอสุด กำแพง อ่าวัดเราะนะครับ ประมาณประมาณร้อยเมตรนะครับ จะถึงที่ดิน แบ่งขายเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ ตามสภาพนะครับ นี่คือสภาพที่ดิน นี่คือสภาพที่ดินนะครับ ที่ดินที่ ตามล็อก ที่แบ่งขายนะครับ จาก เอ เจ็ด เอ เจ็ด เอ หก เอ ห้า เอ สี่ เอ สาม เอ สอง เอ หนึ่ง นะครับ นะครับ นี่คือพื้นที่ พื้นที่ที่ว่าที่ขายนะครับ ตามนี้เลยครับ ใครสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทร ศูนย์แปดสามห้าสองเก้าเจ็ดเก้าห้าสองนะครับศูนย์แปดสามห้าสองเก้าเจ็ดเก้าห้าสองศูนย์แปดสาม ห้าสองเก้าเจ็ดเก้าห้าสองนะครับ นี่คือสภาพ นาหาดนะครับ สภาพนาหาดติดทะเลนะครับ เป็นพื้นที่แถมนะครับ พื้นที่แถมตรงนี้เราจะขายล็อกหนึ่งสองล้านบาทนะครับเนื้อที่ หนึ่งไร่หนึ่งงานห้าสิบตารางวานะครับ ประมาณโดยประมาณนะครับที่ที่แบ่งขาย นะครับ นี่คือสภาพ สภาพที่ดินครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ